Travel distance using the Grapple Glove เพื่อนๆจะต้องใช้ Grapple Glove หรือว่าถุงมือแบบนี้นะคะในการเดินทางทั้งหมด สองร้อย เมตร ถุงมือ Grapple Glove เนี่ยสามารถหาได้จากการเปิดกล่องทอง หรือว่าเดินเจอตามพื้นก็มีค่ะ เวลาใช้งานถือไว้ที่มือแล้วก็กดคลิกแล้วก็เล็งไปยังจุดที่เราต้องการให้ถุงมือไปเกาะนะคะ เห็นเห็นไหมเอ่ย มันจะเป็นลักษณะเป็นจุดๆขาวๆ เราสามารถบิน เอ้ย เรียกว่าอะไรโหนได้อย่างต่อเนื่องจนกว่าเราจะเท้าติดพื้นหรือว่าเพื่อนๆจะไม่มีชาร์จในถุงมือแล้วนะคะ จะเห็นว่าของทรายเหลือแค่ สาม แล้วก็พอมันหมดเนี่ย มันจะไม่ตกมาตายนะคะ มันจะเป็นแค่ ศูนย์ แล้วก็ตกมาแบบที่ไม่มี fall damage เดี๋ยวดูนะคะ ขอโหนอีกทีหนึ่ง เอาละหมดแล้วนะ ศูนย์แล้ว แล้วก็ ร่วงปึก ถ้าสมมติว่าโหนติดต่อกันแล้วก็ระยะทางยังไม่ถึง สองร้อย เมตร ก็สามารถทำต่อเนื่องได้เรื่อยๆค่ะ อันนี้สามารถรวมๆกันได้นะ